ายน 2568 นะคะ เดี๋ยวจะตัดผมให้แม่นะคะ แม่ไปรออยู่หลังบ้านแล้ว <laughs> ตัดผมให้แม่ ผมตรงท้ายทอยแม่ยาว <laughs> เล็มๆออกให้เขา นี่พ่ออยู่นี่นะคะ หล่อๆ นี่เสื้อสีขาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะออกไปตัดผมให้แม่ <laughs> แม่ออกไปรอแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปตัดผมให้แม่นะคะ <laughs> เตรียมปากกรรไกร แล้วก็ อะไร <laughs> น้ำฉีดผม แล้วก็ ที่รองคอ มืด
สาวก็เปลี่ยนไปมากนะบี
ตอนจบ
สาวผู้หญิงใช้ชีวิตในสังคม
ตอนจบ
สนุกกับการต่อสู้ ภูมิใจในความเป็น
ไม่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  ไม่ไม่ดัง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 หน่อย
รีโมทอยู่ไหนอะ
ไม่มีชีวิต
ไม่รู้
สักวัน และเห็นความบริสุทธิ์ของตา ผู้หญิงที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในโลก บีไม่ไปหาน้องหน่อยเหรอ
ไม่เห็นรีโมท
ไม่ ผมไม่มีอะไรพูด เรื่องระหว่างผมกับสาว มันจบไปแล้ว
นี่
ถ้าจบจริง
ดังดังหน่อย
บีคงไม่หอบของขวัญมาแบบนี้หรอก
ตอนจบ
จะไม่ให้โอกาสตัวเอง และให้โอกาสน้องอีกสักครั้งเลยเหรอบี
น้ำ <laughs> ฉีดผมกรรไกร ตรัง <laughs> ตัดผมให้แม่
ไม่มีเธอจะทำอย่างไร ฉันจะเดินก้าวไป
นั่งนั่งนี่
ถ้ามันออกดอกอีกครั้ง
นั่งนี่
วันนั้นพี่จะส่งดอกจำปีดอกใหม่มาให้
นั่งเนี่ย นั่งนี้เดี๋ยวผมลงใส่ที่นอนนี่ไง เดี๋ยวนอนจะคันฮะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตัดผมให้แม่นะคะ
คิดอีกแล้ว
ขอบคุณที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะหายใจอย่างไร โดยที่ไม่มีเธอแค่เพียง
Where did you get this from?
และมีเวลาเพื่อให้เธอไม่จากไป
เดินไปข้างหน้า
ไหน